หาเพิ่งไม้กัน จอยเฮ้ยโอ้ โอ้
สวย
บนน้อยเด้บนน้อยเด้พี่น้องโอ้ย เอา
งัดขึ้นจอยงัดขึ้นเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์ตัวหน่อยดิ เออได้ดุกแล้วได้ แต่แซ่บบ่จ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคน มาพอกันอีกเช่นเคยกับช่องนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศ มือวันหยุดพักผ่อนรีวิวรีวิวลงทงลงทาคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดยามเว้นเทสเบ็ดใหม่ ชมพูอ่องตอง ชมพูอ่องตองพะนะ สามสิบขั้นลานี่มาเสริม เอามาเสริม ว่า จะหมานบอ โดย ขอกับสิบประมาณนี้เบอร์เก้า นี่เรา เป็นเบ็ดปลาคอ จากการยักกับยักยักออกมาประมาณจาก ไม่บรรทัดเครื่อง ปกติยักเล่าเง่าหลายเนี่ยเวลาใส่เหยื่อเขียดเนี่ยมันสิลำบากนะครับพื้นที่ตรงนี้มันโลมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมา ลองอีกมือนึง เพราะว่ามือนั้นข่อยลองมาเทสมันห่อปลาดุก สามสิบคัน กับอดีตเสริมกันพลาดเพื่อมันมีหม่องมันหมานเนาะ ส่วนเหยื่อ เหยื่อก็เป็นพวก ไส้เดือนพี่น้อง ไส้เดือนซื้อเอา แถวนี้มันบ่มีขายครับนี่ เป็นไส้เดือน ทั้งเบิดจะ อยู่ประมาณสี่ถุง ถุงละยี่สิบบาทแปดสิบบาทลงทุนแปดสิบบาท ได้บ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปแพน location ให้เบิ่งเด้อ นี่ พื้นที่โดยรอบ ใส่น้ำทงหน้าพี่น้องน้ำคลองน้อยๆน้ำโพงนะ นี่นี่ ใส่เลาะถิ่มเป็นน้ำคลองสิล่ะครับผม แล้วก็หมุนไปทั้งปลากล้วยสิมีคลองปลาบัวแหน่หน่อย คิดว่า โอ้ปลาขึ้นพี่น้องบุยบุยบุยขึ้นอยู่ ทีแรกเป็นคลองแห้งบ่คิดว่าสิมีป่ามื้อนั้นข่อยลองมาเทสเบิ่งแล้วว่าเออเหยื่อมันหลอนมีการ กระตุก มีการโฉบมีการกัดก็เลยว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสดีๆ เอาเหยื่อ ไส้เดือนมาลงมื้อนั้นเหยื่อจิ้งหรีดมันหลอนไว้ แล้วก็มีปลาดุกน้ำในโซนนี่ คิดว่าเหยื่อไส้เดือนน่าจะโอเคนะครับเนาะรุ่น สองพัน พวกสำรวจพื้นที่ พร้อมกับชาโคไปใส่เบ็ดกันเนาะครับเนาะ เกิดเหตุการณ์บ่น่าคิดพี่น้องไม้ที่กำลังแพร่ให้เบิ่งนี่ ปกติอยู่มุมพุ่นเนาะ บรรยากาศที่ลงเบ็ดนี่ มาเจอป่า
ปลาตาย
นั่น
เต็มหมด
นั่น
เขาวางยา
ป่าโดนเจ้าของหน้าเขาว่างยาเขาบอกว่า เขาไม่อยากให้มากวนหน้าเขานี่ละมั้งในพื้นที่ข้างหลังนี่ เขาอาจจะหวงพื้นที่ครับผมว่า หากคนนี้ยังมีป่านี่พวกพรานก็ต้องมาใส่เบ็ดประมาณนี้ โอ้ยตายเนาะเป็นตาเสียดาย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะพ่อ
อืม
มีแต่แบบ
อืม
ดีนะโอเดินมาดูให้พ่อ
พี่ ขาวจนพูนจนพานนี่โอ้ยปลาคอตัวบักใหญ่บักใหญ่นึงคุณ เห็นบ่พี่น้อง นอนปูมปูมาปามอยู่โอ้ยตาเสียดายเนาะครับเนาะข่อยก็ว่าสิมาซ้ำซั่นเด้ ว่าป่าหม้องนี้มันหลายซั่นเด้
เยอะจริงๆนะพ่อนะพ่อ
เออ นี่ เอาพอเป็นหยังง่ายไม้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแล้วก็ข้องที่ข่อยสิใส่
เฮ้ย
พุ่น
อะไรขึ้นวะ พ่อมันยังมีปลาขึ้นอยู่เหรอมันโยนอะไรลงไปป่ะไม่
พุ่นโอ้ยปลาคอ ตัวบักเอฟหนึ่ง
พ่อมันยังมีปลาขึ้นอยู่เลยพ่อ ขึ้นตกเอ๊ะ
พุ่น อ๋อเขาไม่อยากให้มากวนครับประมาณนี้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปหาไม้ไม้ลงเนาะครับเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังหลังจากพลาดไม้แรกแล้วไม้แรกโอ้ยป่าบักหลายหนึ่งเขาไปว่างยาสงสัยทางเจ้าของหน้าเขาไม่อยากให้ไปกวนหน้าบัดนี้มาเจอนี้ สายเรียบคลองเลยพี่น้อง
เคยมาแล้วเคยมาแล้ว
อืม กสิละไปตามคลองเลยครับเนี่ยตามคางทางไปนี่ เพราะว่าเส้นนี้มันบ่เคยแห้ง แล้วกับปลาคอตัวใหญ่ๆถึงนั้นถ้ามีเหยื่อเปลี่ยนใจนี่ ปลาหมอกับรุ่นปลาหมอเฒ่าด้วยครับเด้อ นี่เพี้ยนให้เบิ่งนะครับเนาะ กสิใส่เลาะไปตามแถวนี้แหละครับ น้ำหน้าแน่ แล้วก็ยาวยาวไปเส้นทางนี่เลาะทางไปหดปุ่นแล้วครับเนาะ อ่ะเบิ่งกันว่าสำหรับการใส่เบ็ดมื้อนี้ของนัดสิมานบ่มานไปกันเลย ชมพูอองตองจะทำงานไหม มื้อนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เบิ่งกัดเกี่ยว เกี่ยวใส่เดือนนัดก็สิ อืมเนี่ย เกี่ยวหัวขึ้นไปครับผม อืม เนิน โตละขั้นเลย ใส่ยนยนไว้ครับเพราะว่าป่าหน่อยมันหลาย ช่วงนี้ไหม มันหยอกเบิดไว้ อ่าประมาณนี้เลย นี่เลยหลังแรกก็จัดนี่เลยปากคอนี่เลยงาม จุ่มๆเลย โอเคครับผม โอ้ไม้นี่ไหมตาโดนใช่ป่ะพี่น้อง หกๆอยู่แบบนี้เหรอครับ ไม่รอดแล้ว มันต้องมีตัว
แน่นอนแน่นอน หมายนี้เด็ดเด็ด
เออมันต้องมีตัวมันต้องมีตัว เด็ดเด็ดเด็ดตรงนี้
ฮะเสียงอะไรวะ อ๋อพ่อกดอันนี้
ใส่จมเลยครับผม น่าทิมครับว่า <laughs> เอา มา ยกเสือปันนี้ละ
นาทิม
เอา สิบด อยากจะว่าเบ็ดชุบพวงต้องมาทำงานบ่มือนี่ อ่าปลานี่นะปากทอยแหละพี่น้องเอ้ย ปลาบ้านควายอ่ะ ใช้ว่ามันเล่นในปากคอ มันหนี หนีพาน สวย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  นี่ละเหตุผลที่ผม เฮ็ดเบ็ดยาว อ่ะสวยไปต่อครับนึงไว้เผื่อจำเป็น ตัวใหญ่หลายก็ตัดเครื่องได้พี่น้อง โอ้มุงนี้น่าจะเป็นปลาโคใหญ่ด้วยนี่เนาะ เพราะมันเป็นปลาบัววะ
ป่าบัว
ขนาดเบ็ดร้อยห้าสิบอ่ะอ่ะโอเคครับผม เสียบเอาปลายจมๆสิ
จบแล้ว
จมไงเหยื่อมันลอย
มาตรงไหนนี่ นั่นเหรอ ปูดมันเข้าอย่างนี้
เอาแล้วพี่น้องมีช็อตเด็ดเอาโอ้ เอาดีๆนะเฮ้ยเอาดีๆ ปาดโถ โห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 คือแห้งแท้
โอ้ไอหมอ
หมอเหรอ
เออ
โอ้หมอเทาพี่น้อง เอา อือฮึบโอ้โห บ่น้อยบ่น้อยบ่น้อยพอ หมอเทพหมอเทพบ่เป็นหมอเฒ่าหมอเทพปื๊ด ได้ย่างละได้ย่างละ <laughs> อ้าว <laughs> อ้าวได้หมอ ไปย่างกินไปหากินข้าวกันหิวข้าวพี่น้อง ก็สิย่างหมอแล้วก็มีปลานิ่นแล้วก็ปลาหน่อยปลาข้อน้อยสามสี่ตัวเลยครับย่างดังไฟย่างกัน เนาะพาเด็กหน่อยกินข้าวก่อนนี่ก็สิเป็นพวกปลานิ่น เดี๋ยวแรงๆครับมากู้ อืม เอาโอปลาใส่ด้วย
ดึงอย่างแรงอ่ะ
เออคิดว่าไอ้ช่อนเมื่อกี้
เออโอเห็นหัวไปจ้อน ลงเลยแล้ว
เออเอาพี่น้องมียึกมียักเอาพาจอยลองดูดิ ฮะ ดึงขึ้นหน้าตรง เอา
งัดขึ้นจอยงัดขึ้นเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวมาโชว์ตัวหน่อยดิ เออได้ดุกแล้วได้ ปนแล้วพี่น้องเอ้ย ปนกินกับ ตำบักหุ่งนี่ละสวยนี่ละครับผมป้า ปลาที่ได้พี่น้อง ปลาเข็งสองปลาดุกหนึ่งปลานิ่นหนึ่งปลาคอน้อยหนึ่ง ย่างกินข้าวกัน ขากลับมา เสือห้อย โอ้ปลาดุกดินเดียวๆอยู่ บรรยากาศสุดฟิน กับท้องไร่ท้องนา เผารถ ปลานิ่นแม่หนึ่งปลาดุกแม่หนึ่งแต่เป็นดุกนา ปลาหมอเฒ่าอีก แล้วก็มีปลาหมอน้อยปลาข้อน้อยพี่น้องโอ้ หอมไปห่วยอยู่ เหลืองล่ะข้าวเดียวนึง โอ้ย ว่าแม่นกินข้าวแรงนี่ล่ะนี่ค่อยว่า เอาสุกๆจังหน่อยพานจอยว่ะ เอาขี้ออกให้ด้วยนะว่าสัน
อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์น่าจะไปดัง ใช่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์
ดุกหน้าดุกหน้าครับปลาหมอเฒ่า
มัน
น่าจะได้แล้วครับเนี่ย ไปโซโล่ บรรยากาศสุดฟิน ท่านโอหัวหน้าบอล มาเหลาเอา สาวจอยมาเอาบรรยากาศฟินๆ กับ ต่ำปลา สั่งเขามาชุดหนึ่งย่านบ่คู่แควกัน <laughs> เกิดเพื่อมันแสบเฮ็ดจังได มันสิบ่ยากอีกสติก็เลยว่าเอามันถึงๆเลย จัดมาอีกชุดหนึ่งก็เลยสองชุดร่วมกัน มา เบิ่งป่าพี่น้อง <laughs> ปลาเบ็ดปลาเบ็ด กินได้ก็แซ่บ ก็ทงบ่ทงควักควักควักอะไรบ่ เออคุณ
ของหนูติดแน่
พี่น้อง
เบ็ดของหนูติดแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ ติดแน่หรือเปล่า
จอย จอยหิวเข่าตั้งแต่มาหอดล่ะเอ้ย
กินผัก
คือคือคือ มาเด้อท่านอยู่เด้อนี่ <laughs> แซ่บๆน้ำกันพี่น้องกับตำปลา
ท่านกับท่านนะท่านกับ
กินอยู่ปลา
แจบเรียกศอกแล้ว
อืม
เลศาสตร์
ว้าว
กิโลอยู่กินข้าวได้ละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นหลังบอกปั้นบ่
เจ๊เจ๊มานั่งฝั่งนี้ เดี๋ยวอยากเห็นหน้าเนี่ยก็เออผู้บ่าวหิวถือเลยเนาะ
มา ปลาดุกเนาะ
ตาย อัน หิวปันได้กันจะได้อดเอาเนาะโอ้
อืม อืม
อยากอายกล้อง
ห้องกากากอยู่ยังอยากอายกล้อง
เออ
อืม
หิวปันได้กันจะได้อดเอาแล้วเนาะเขาออกกล้องบัดเนี่ยไม่ได้กินข้าวแล้ว
อืม ครับครับครับ ว่าสิลองตำปูจืดไหม
เออตอนแรกก็สิสั่งคือกัน
อืมมันคือที่แซ่บอ่ะ
เขาพ่อไม่บ่อนี่น้ำใส
โอ้ปลาดุก
ยายรวยว่าเอาปลาดุกมาป่นโอ๊ยตัวทอสองอยู่ เอาไปป่นได้ปลาดุก จะป่นปลาดุกตัวนี้จะไปใส่น้ำเครื่องหม้อผมว่าก็เลยว่า
หยอกไปซะแล้วมันอยู่ใน ถังไว้สองตัวใหญ่ มาผมอยากกินข้าวกันเยอะพี่น้อง แซ่บๆครับผม ทักทายกันบรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ไอ้วันได้ฮิตยูโน่ห้าได้
เลาะยามเบ็ดกับเบิ่งฟ้าฝนแล้วคือมาแล้วย่านรถออกมาได้ก็เลยต้องจัดการ เก็บไปเรื่อยๆครับผม
เราได้เป็นจอห์นอิสลามไหม
ได้มาชุดแรกก็ประมาณห้าหกตัวแล้วก็ไปย่างกิน เรียบร้อยแล้วละนี่ก็มาเก็บเบ็ดเลย
นี่
ก็ว่าเฝ้าเก็บฝนมันสิตกครับไปไปเบิ่งน้ำกันเนาะได้ตัวหนึ่งละมีโดนพี่น้องมีโดน เอา จอยเฮ้ยโอ้
โอ้ยเอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โอ้
สวย
บนน้อยได้บนน้อยได้พี่น้องโอ้ย
นี่
เต็มเปมเต็มเปมกับฟ้ามือบักโอ คัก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 พี่น้องเก็บกันเด้อเก็บกันเด้อสองตัว
อุ้ย
หลังจากเก็บมาประมาณสิบกว่าหลัง
ไม่เปิดอีกเหรอ
โอ้กินลึกว่ะ ต้องเอาไว้ป่น
หลบหลบซ้ายหลบขวา
ปลาหมอน้อยพี่น้อง
เออโอ้
เฮ้ย
ไอ้ฟันเหม็นอ่ะ
ว่าแต่หมอเฒ่า หยอกดีดี เออ อ่ะสามเต็มขากลับมา
มึงไปใจ มึงจะกลับมาไง
ขากลับเก็บเบ็ด ย่านฝน บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้องได้ปลาหมอมาสามตัว แต่ว่าตอนยามกลับไปตอนที่แรกกันได้ประมาณห้าหกตัวสรุปแล้วได้ปลาหมอประมาณ หกเจ็ดตัวครับมีปลานิ่นแหละครับมีปลาดุกน้ำ
เราไม่ได้ทำลายเลยฟัน
ถือว่ามื้อนี้มากินข้าวปลากันแล้วกันเนาะหมายที่ตั้งใจไว้มันกะ มีเจ้าของหน้าเขาว่างยาไว้บ่เป็นหยังก็เลยมาหมาหมายใหม่
ฟันอย่าจับ
จังใดก็ได้มากก็ต้องใส่เนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ งวดนี้เฮาบ่หมานงวดหน้าเฮาเอาไหม สำหรับผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับในช่องลาวล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป คลิปนี้นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ฝากไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับโอ้ยบ่ค่อยหมานบ่ค่อยหมาน